สวัสดีครับ ที่นี่นครหาดใหญ่
นครหาดใหญ่ในอดีตเป็นเมืองแห่งพหุวัฒนธรรม มีการร่วมกันก่อร่างสร้างตัวจาก 3 กลุ่มคน ชาวไทยพุทธ ชาวไทยมุสลิม และชาวไทยเชื้อสายจีน ที่อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขกว่า 400,000 คน บนพื้นที่ 21 ตารางกิโลเมตร ยกฐานะเป็นเทศบาลนครหาดใหญ่เมื่อ 25 กันยายน 2538 โดยแบ่งเขตพื้นที่การปกครองเป็น 4 เขต 103 ชุมชน ปัจจุบันหาดใหญ่ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมเครือข่ายเมืองแห่งการเรียนรู้ Learning City ระดับโลกขององค์การศึกษา วิทยาศาสตร์ และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก และมีการผลักดันเมืองหาดใหญ่สู่การเป็นเมืองสีเขียว Green City อย่างเต็มตัวในอนาคต เทศบาลนครหาดใหญ่แบ่งออกเป็น 4 เขต ดังนี้ เขต 1 28 ชุมชน เขต 2 29 ชุมชน เขต 3 25 ชุมชน เขต 4 21 ชุมชน
ด้วยศักยภาพของเมืองหาดใหญ่ที่เป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ การศึกษา การรักษาพยาบาล การแพทย์ และการคมนาคมของภาคใต้ทำให้สามารถรองรับและพัฒนาไปสู่ความก้าวหน้าในทุกๆด้าน ด้วยการบริหารภายใต้ยุทธศาสตร์เมืองอัจฉริยะ Smart City เป็นเมืองน่าอยู่ น่าเที่ยว และน่าลงทุน ศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน หาดใหญ่เมืองแห่งการจับจ่ายใช้สอย หรือหาดใหญ่ช้อปปิ้งแลนด์ ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักลงทุนนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้ามาท่องเที่ยวในหาดใหญ่จำนวนมากทำให้ธุรกิจด้านการบริการ ร้านอาหาร โรงแรมที่พักมีการขยายธุรกิจมากขึ้น เพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยวให้มากที่สุด และมีคุณภาพที่สุดครับ ศูนย์กลางทางด้านการศึกษา การรักษาพยาบาล และการแพทย์ หาดใหญ่มีสถาบันการศึกษาตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงระดับอุดมศึกษา ทั้งภาครัฐและเอกชน ซึ่งผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพระดับประเทศ อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางทางด้านการรักษาพยาบาล และการแพทย์ของภาคใต้ ซึ่งเห็นได้จากโรงพยาบาลทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่มีศักยภาพในการรองรับและรักษาพยาบาลผู้ป่วยจากทั่วทุกพื้นที่ ศูนย์กลางทางด้านการคมนาคมและการขนส่ง หาดใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างกลางของทะเลอันดามัน และมหาสมุทรแปซิฟิก หากต้องเดินทางไปทางใต้สุดของประเทศ หรือประเทศเพื่อนบ้านจะต้องผ่านหาดใหญ่ ประกอบกับการเดินทางที่สะดวกทั้งทางบก ทางน้ำและทางอากาศ ไม่ว่าจะอยู่ส่วนใดของโลกก็สามารถเดินทางมาหาดใหญ่ได้อย่างแน่นอนครับ
ด้วยนโยบายในการพัฒนานครหาดใหญ่ภายใต้หลักการ สร้าง สาน เสริม โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนานครหาดใหญ่ไปสู่การเป็นนครน่าอยู่ น่าเที่ยว น่าลงทุน 9 ด้านประกอบด้วย นโยบายเร่งด่วนการจัดหาวัคซีนป้องกันโควิด-19 ให้กับพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โควิด-19 การจัดการความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของถนนรัฐการ รวมถึงการแก้ไขปัญหาการจราจรโดยการยกเลิกจุดจอดรถวันคู่วันคี่ในบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจ นโยบายด้านการบริหารภาครัฐ เน้นการสร้างจิตสาธารณะในการบริการและการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน โดยการใช้แอปพลิเคชัน LINE @หาดใหญ่ซิตี้มาใช้ในการบริการเพื่อความรวดเร็วในการให้บริการมากยิ่งขึ้น นโยบายด้านเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว สนับสนุนในการสร้างพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์เมือง และสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ภายในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้แก่การปรับปรุงตลาดพลาซ่า 2 และลานจัตุรัสนครหาดใหญ่ ครอบคลุมจนถึงบริเวณวงเวียนน้ำพุ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ การปรับปรุงถนนและปรับภูมิทัศน์ถนนเพชรเกษม ซึ่งเป็นถนนสายหลักเพื่อสร้างสีสันให้กับเมืองหาดใหญ่ รวมถึงการสร้างแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ หาดใหญ่ไชน่าทาวน์บริเวณถนนศุภสารรังสรรค์และการปรับปรุงสะพานข้ามทางรถไฟหน้าโรงแรม VL ให้มีเอกลักษณ์เชื่อมโยงกับหาดใหญ่ไชน่าทาวน์เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการค้า และสร้างแหล่งท่องเที่ยวของหาดใหญ่ อีกทั้งการปรับปรุงสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงศรัทธา นโยบายด้านสาธารณสุขและคุณภาพชีวิต ดูแลให้บริการด้านสาธารณสุขแก่ประชาชนทุกช่วงอายุ รวมถึงผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถดูแลตนเองได้ ผ่านศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลนครหาดใหญ่ทั้ง 15 ศูนย์ ส่งเสริมการสร้างเมืองแห่งการเรียนรู้ด้านสุขภาพ ณ ศูนย์บริการสาธารณสุขหาดใหญ่ชีวาสุข และโรงเรียนผู้สูงอายุภายในสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ จัดตลาดนัดสุขภาพเทศบาลนครหาดใหญ่ ภายใต้แนวคิด Green City ประชาชนมีชีวิตที่ปลอดภัย ห่างไกลจากสารเคมีและสารปนเปื้อน นโยบายด้านการศึกษา กีฬา ศาสนา และวัฒนธรรมประเพณี จัดระบบและยกระดับการศึกษาให้กับโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครหาดใหญ่ เป็นที่สร้างโอกาสในการแข่งขันให้กับนักเรียน ส่งเสริมและพัฒนาทางด้านกีฬา สอดรับกับเมือง Sport City อีกทั้งการเข้าร่วมเครือข่าย เมืองแห่งการเรียนรู้ Learning City ระดับโลกของยูเนสโก ด้านพหุวัฒนธรรม เป็นกลไกสำคัญ ด้านศาสนา วัฒนธรรมประเพณี เพื่อถ่ายทอดไปยังคนรุ่นใหม่ นโยบายโครงสร้างพื้นฐานและสาธารณูปโภค พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ไฟส่องสว่างในรูปแบบ LED ประหยัดพลังงานทั่วทุกพื้นที่ ปรับปรุงถนนเส้นหลักที่ใช้ในการสัญจรและถนนภายในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ให้ครอบคลุมและมีคุณภาพได้มาตรฐาน นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นครหาดใหญ่เป็นเมืองสีเขียว Green City ภายใต้กรอบ IMTGT ได้รับคัดเลือกให้เป็นประธานสภานายกเทศมนตรีเมืองสีเขียว แผนงาน IMTGT ประเทศไทย จากการได้รับรางวัลอาเซียน ด้านสิ่งแวดล้อม เมืองที่ยั่งยืนด้านอากาศ รวมถึงการบริหารจัดการระบบบำบัดน้ำเสีย ผ่านระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำเทศบาลนครหาดใหญ่ เพื่อให้หาดใหญ่เป็นเมืองสะอาดน่าอยู่ นโยบายด้านการป้องกันและการบรรเทาสาธารณภัย ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ดำเนินโครงการ ปรับ ซ่อม เปลี่ยน เพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ และระบบบริหารจัดการน้ำ บริเวณสถานีสูบน้ำจำนวน 21 สถานี และสถานีหลักปลายคลองเตยจำนวน 2 สถานี ทำให้สามารถติดตามและเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ พร้อมทั้งเฝ้าระวังภัยในเขตเทศบาล เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและผู้มาเยือน ในการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ควบคู่กับการปฏิบัติงาน โดยการติดตั้งกล้องวงจรปิดที่มีประสิทธิภาพสูง และการทำงานเชื่อมโยงกับองค์กรพันธมิตร ร่วมแก้ไขปัญหาเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน นโยบายด้านการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศ และระบบโลจิสติกส์ เทศบาลนครหาดใหญ่ ได้รับตราสัญลักษณ์เมืองอัจฉริยะสีเขียว 7 ด้าน ประกอบด้วย Smart Living Smart Environment Smart Governance Smart Mobility Smart Energy Smart People Smart Economy เพื่อปรับเข้าสู่การเป็นท้องถิ่นดิจิทัล นำไปสู่การอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนได้รวดเร็วมากขึ้น มีการพัฒนาให้การบริการในรูปแบบของแอปพลิเคชัน LINE และการรวบรวมฐานข้อมูลเมือง City Data Platform เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงข้อมูลเมือง และนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนั้นยังมีการให้บริการฟรี Wi-Fi แก่ประชาชน โดยมีพื้นที่นำร่องย่านการค้า เศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวได้แก่ ตลาดพลาซ่า 1 สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ สถานีขนส่งเทศบาลนครหาดใหญ่แห่งที่ 1 และจะมีการขยายพื้นที่ให้บริการต่อไปในอนาคต การจัดโครงสร้างการทำงานของเทศบาลนครหาดใหญ่ แบ่งส่วนการบริหารเป็น 5 สำนัก 3 กอง และ 1 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักปลัดเทศบาลนครหาดใหญ่ เป็นหน่วยงานที่คอยดูแลด้านการพัฒนาศักยภาพบุคลากร ให้มีขวัญกำลังใจ พร้อมที่จะบริการพี่น้องประชาชน สำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ดูแลเกี่ยวกับสาธารณสุขชุมชน ทางด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัย การป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ การรักษาความสะอาด ตลอดจนอภิบาลสัตว์ สำนักการศึกษามีหน้าที่สำคัญในด้านการศึกษาของเด็ก เยาวชน และประชาชนในเขตเทศบาล สำนักคลังเป็นหน่วยงานที่สำคัญหน่วยงานหนึ่งเพราะรับผิดชอบการจัดหารายได้ เพื่อนำมาใช้จ่ายในการพัฒนาท้องถิ่นด้านต่างๆ สำนักช่าง ถือเป็นหน่วยงานหลักในการขับเคลื่อนนโยบายด้านโครงสร้างพื้นฐาน ปรับปรุงถนนให้มีคุณภาพไฟฟ้าส่องสว่างทั่วถึงทุกพื้นที่ กองยุทธศาสตร์และงบประมาณ เป็นประหนึ่งดังคลังสมองของเทศบาล เป็นกองที่รวมงานสำคัญต่างๆ และเป็นแหล่งข้อมูลหลักของเทศบาล ทั้งทางด้านงบประมาณ เทคโนโลยีสารสนเทศ การประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ ของเทศบาล กองการเจ้าหน้าที่มีภารกิจในการบริหาร และพัฒนาระบบบริหารทรัพยากรบุคคลขององค์กร การสรรหาและบรรจุแต่งตั้ง งานส่งเสริมและพัฒนาบุคลากร กองสวัสดิการสังคม รับภารกิจสำคัญในการดูแลพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นให้อยู่ดีกินดี ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องที่ขาดที่พึ่ง ดูแลเกี่ยวกับงานสังคมสงเคราะห์ การส่งเสริมสวัสดิการเด็กและเยาวชน การพัฒนาชุมชน การจัดระเบียบชุมชน ตลอดจนการฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ชุมชน หน่วยตรวจสอบภายในทำหน้าที่ตรวจสอบ รายงานผล และเสนอแนะแนวทางการปรับปรุง เพื่อการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาล โรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครหาดใหญ่ 6 โรงเรียน และ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ศูนย์บริการสาธารณสุข โดยจัดให้มีบุคลากรทางการแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐ มาให้บริการประชาชนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ กระจายครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง 15 ศูนย์ แบ่งตามเขตดังนี้ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครหาดใหญ่ มีการจัดตั้งศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เพื่อเตรียมความพร้อมช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีตลอด 24 ชั่วโมง จัดตั้งเครือข่ายแจ้งภัย และชุดปฏิบัติการหาดใหญ่มาแชล รวมทั้งติดตั้งระบบกล้องวงจรปิด CCTV เพื่อรักษาความปลอดภัยชุมชน และนักท่องเที่ยวตลอด 24 ชั่วโมง ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ จัดให้มีการร้องทุกข์ผ่านแอปพลิเคชัน Line Official Account @หาดใหญ่ซิตี้แอปพลิเคชันเทศบาลนครหาดใหญ่ และสายด่วนกุญชร 074 200 000 เพื่อรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนตลอด 24 ชั่วโมง สถานีขนส่ง ปัจจุบันมีสถานีขนส่ง 2 แห่ง คือ สถานีขนส่งเทศบาลนครหาดใหญ่แห่งที่ 1 ตั้งอยู่บนถนนโชติวิทยกุล 1 และสถานีขนส่งแห่งที่ 2 ตลาดเกษตร ตั้งอยู่บนถนนเพชรเกษม เพื่อบริการประชาชนให้ได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สถานธนานุบาลเทศบาลนครหาดใหญ่ จัดให้มีสถานธนานุบาลเทศบาลนครหาดใหญ่จำนวน1แห่ง บริเวณตลาดสดพลาซ่า และเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการค้าการลงทุนในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ได้ร่วมมือกับภาครัฐ ภาคธุรกิจ และภาคประชาชน ในการจัดงานกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวที่หลากหลาย หาดใหญ่เที่ยวได้ทั้งปี ตอบโจทย์ทุกกลุ่ม ทุกเพศ ทุกวัย แบบพหุวัฒนธรรม เป้าหมายสำคัญคือการนำหาดใหญ่ก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง และพร้อมรองรับทุกการเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งคณะผู้บริหาร พนักงานเทศบาล และประชาชนชาวหาดใหญ่